ทำ ทำฝามันหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็ อ่า ก็จะมาพูดเรื่อง เอ่อ ดมแล้วชื่นใจ ก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ความรักนะ คืออันที่จริงแล้วอ่ะ เรื่องของความรักเนี่ย ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ความรักเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถึงเราจะอายุมากแล้ว แต่การตกหลุมรักหรือการเกิดความรักเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เนี่ย เรื่องความรักมันเป็นเรื่องปกติมาก ต่อให้เราอายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย เราอาจจะไปตกหลุมรักคนที่อายุน้อยกว่าอะไรก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่สิ่งที่ว่าคนเราควรจะเรียนรู้ก็คือว่า เอ่อ ถ้าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขา เขาจริงจังกับเราอะ ถ้า ถ้าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขารักเราชอบเรา เขาจริงจังกับเราอะไรแบบเนี้ย คนคนนั้นเขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกหนักใจหรือเหนื่อยใจอะ ถ้า ถ้า คือถ้า เอาเป็นว่าถ้าคนคนนั้นน่ะ เขาชอบเราจริงใจ ถ้าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาอยากได้เราเป็นลูกเป็นเมียจริงๆ อยากได้เราแบบจริงๆอ่ะ ถ้าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขารักเราด้วยใจจริงอ่ะ หรือเขาสนใจเรา หรือเขาชอบเรา หรือเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราเนี่ย เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือลำบากใจในความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเนี่ย ไม่ว่าจะในสถานะแฟนเพื่อน สามีภรรยาเนี่ยนะ ถ้าเพศตรงข้ามอ่ะ เขาทำให้คุณรู้สึกหนักใจ หรือรู้สึกเหนื่อยใจอ่ะ นั่นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic อ่ะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ถ้าเพศตรงข้ามเนี่ย เขารักและจริงใจกับเราเนี่ย ในความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับเขาเนี่ย เขาจะต้องพยายามที่จะถางหญ้าที่มันรกๆ หรือทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันดำเนินไปแบบเรียบง่าย เป็นแบบผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้า ถ้าเราคบกับใครแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้เอาแต่เรื่องวุ่นวายมาให้ หรือทำให้เราเครียด หรือทำให้เราปวดหัว หรือทำให้เราประสาทแดก หรือทำให้เราเป็นทุกข์ หรือเขาเป็นต้นเหตุทำให้เราวุ่นวาย หรือเขาทำให้เราเดือดร้อนเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อคู่อุปถัมภ์กัน แต่มันเป็นคู่เวรคู่กรรม เพราะว่าถ้าคนที่เป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์กันเนี่ย เมื่อมาคบหากันเนี่ย ต่างฝ่ายอ่ะจะชักนำเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ก็คือจะชักนำกันไปในทางที่ดีช่วยเหลือกันหรือเอ่อจะมีการแบบชวนกันเข้าวัดทำบุญ แต่ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งชวนไปวัดทำบุญ ชวนไปปล่อยปลาแล้วเอาไซยาไนด์ให้กินนะ ไม่ใช่ มันหมายความว่าคือคนที่ทำบุญร่วมกันมาเยอะเนี่ย เมื่อเขามาเจอกันหรือคบหากันเนี่ย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าทั้งสองฝ่าย อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อคู่กัน ก็คือเคยรักกันชอบกันอุปถัมภ์กันมา แต่ถ้าว่ามันไม่ใช่เนื้อคู่กันน่ะ คือคนที่มันไม่ใช่เนื้อคู่กันและแม่งเสือก เอ่อ ต้องมาแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันจะฉุดดวงอีกฝ่ายหนึ่ง แทนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะถูกหวยก็ไม่ถูกหวย แทนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรวยก็ไม่รวย เพราะว่า เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันจะฉุดอีกฝ่ายหนึ่งให้มีปัญหา หมายความว่าคนที่ดวงมันไม่สมพงษ์กันน่ะ พอมันมาคบหากันเนี่ย ต่างฝ่ายเนี่ยต่างจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็จะไม่ค่อย คืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรวย แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะลำบาก หรือไม่ก็เป็น เป็นสภาวะที่แย่ทั้งคู่ เหมือนคนที่มันดวงไม่สมพงษ์กันแล้วมันมาอยู่กินกันน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นวินาศ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นวินาศให้ผู้หญิง แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นทรัพย์ให้ผู้ชาย ก็กลายเป็นว่าผู้ชายเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้น แต่ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วยเนี่ย คือมันมีนะ เหมือนกับว่า ผัวเมียกัน ผู้ชายมาแต่งงานกับผู้หญิงคนเนี้ย ผู้ชายก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น แต่ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วย จนทางแม่ของผู้หญิงอ่ะ เขาเอาดวงของผู้หญิงอ่ะ เขาเอาดวงของผู้หญิงเลยนะ ไป ไปให้หมอดู ซึ่งไม่ใช่เอ๋นะ แล้วหมอดูคนนั้นอ่ะ เขาเป็นพระ อ่า เขาบอกว่าผู้ชายปีงู ผู้หญิงปีหนู แล้วก็ดวงผู้หญิงเนี่ย เหมือนกับว่าจะส่งเสริมการเงินให้ผู้ชาย แต่ว่าผัวเมียคู่นี้อยู่กินกันน่ะ ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายเนี่ยจะได้ทรัพย์มรดกจากผู้หญิง เพราะผู้หญิงจะตายก่อน เพราะว่าดวงคู่เนี้ยมันจะเป็นดวงที่ว่าผู้หญิงอ่ะจะทิ้งมรดกให้ผู้ชาย โดยที่ว่าถ้าผู้ชายคนเนี้ยดวงของผู้ชายคนเนี้ยเขาจะเป็นดวงกินคู่ ถ้าแต่งงานอยู่กินกับใครอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะจะตายก่อนและทิ้งมรดกไว้ เพราะดวงของผู้ชายมันเป็นดวงกินคู่ พอแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนไหนอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็จะแบบเดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วย เหมือนกับว่ามีเมียมาสามคนอ่ะ คนแรกเนี่ยตาย คนที่สองเนี่ยนะ เอ่อ พอมาอยู่กินกันนะจากที่เป็นคนแข็งแรงดีนะ ตอนแรกก็เป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี มาอยู่กินกับผู้ชายคนเนี้ย เดี๋ยวก็ป่วย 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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ทีเนี้ยจน จนผู้หญิงคนเนี้ยเขา ไปดูดวงแล้วแม่เขาบอกว่าให้เลิกกับผู้ชายคนนี้ ทีเนี้ยผู้หญิงก็เก็บผ้าเก็บผ่อนหนีเลย แล้วก็ผู้ชายก็งง คือว่าแต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ยนะ ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคย ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ ไม่เคย ไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะ อยู่ดีๆผู้หญิงเก็บผ้าเก็บผ่อนหนีไปเลย แล้วพอผ่านไปประมาณสี่เดือนผู้หญิงโทรมาบอกว่าตอนเนี้ยหายป่วยแข็งแรงดี เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยมาแต่งงานอยู่กินกับผู้ชายคนนี้นะ เข้าโรงพยาบาลตลอดแบบเหมือน เหมือนโดนผีกินเลยนะ ผอมโทรมจาก จากที่เป็นคนแบบ เอ่อ ท้วมๆนะ มาอยู่กินกับผู้ชายคนเนี้ยไม่สบายตลอดเลย ตอนแรกแข็งแรงดีมาอยู่กินกับผู้ชายคนเนี้ยไม่สบายตลอด ป่วยตลอดไม่สบายตลอดผอมโทรมเลย พอ พอเลิกกับผู้ชายคนนี้ไปนะ กลับไปอยู่ที่บ้านน่ะ ร่างกายแข็งแรงปกติดีทุกอย่างเลย แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้เกลียดผู้ชาย แล้วก็แม่ผู้ชายเนี่ยไม่เคยด่า คือแม่ผัวไม่เคยด่า ผู้ชายถามว่าแม่ผัว แม่ผัว คือผู้ชายถามว่าตอนที่เขาไม่อยู่บ้านน่ะ แม่ผัวด่าหรือว่าใช้งานหนักเหรอ เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาบอกว่าแม่ที่ต่างจังหวัดอะเอาดวงไปให้พระดู แล้วพระคนเนี้ยบอกว่าดวงไม่สมพงษ์กัน ถ้าอยู่กินกันผู้หญิงอะจะตายก่อน แล้วทีเนี้ยคน คนที่เป็นแม่เนี่ยเขากลัวว่าลูกสาวเขาจะตาย เขาก็เลยขอให้เลิกกัน ทีเนี้ยผู้หญิงก็เลยหนีกลับมาอยู่บ้าน พอผู้หญิงหนีกลับมาอยู่บ้านน่ะ จากที่ร่างกายอ่อนแอก็อยู่ดีๆก็กลับมาแข็งแรงฟื้นตัววิ่งเลย ตอนแรกเนี่ยเหมือนอยู่กับผู้ชายเนี่ยไม่สบายตลอดเหมือนจะตาย ไปหาหมอตรวจหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือด แล้วก็ป่วยอะไรก็ไม่รู้อะ ทีเนี้ยทางผู้หญิงเขาไม่ไหวแล้วไง เขาเลยกลับไปอยู่ที่บ้าน พอกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย อาการภูมิแพ้มันก็ไม่กำเริบแล้วก็แข็งแรงดี จนตอนหลังๆผู้ชายเนี่ยเขาก็ไปได้แฟนใหม่ แล้วก็อ่ามีหมอดูคนหนึ่งอ่ะเขา คือเราอ่ะจะรู้จักกับแม่ผู้ชายนะ คือมีหมอดูคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเออสองคนเนี้ยดวงสมพงษ์กันแต่งงานอยู่กินกันได้ ทีเนี้ยแม่ผู้ชายเขาไม่แน่ใจว่ามันดูมั่วซั่วหรือเปล่า เขาก็เลยเอาดวงมาให้เราดูแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยลูกชายมีเมียมาสามคนแล้ว คนแรกอ่ะมันตายแล้วมันทิ้งมรดกไว้ให้อ่ะสองล้าน แล้วก็พอมาแต่งงานใหม่รอบที่สองเนี่ย ผู้หญิงตอนแรกก็แข็งแรงดีมาอยู่กินกับผู้ชายแค่ปีเดียวผอมโซมเหมือนผีเลย เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ป่วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีๆผู้หญิงเก็บผ้าเก็บผ่อนหนีไปเลย เออ แล้วก็มาได้เมียคนที่สามเนี่ยก็เออ ก็เลย ก็เลยอยู่กันได้ บางทีมัน คือเรามองว่าบางทีคนถ้าว่ามัน คือคนเราอ่ะ มันก็ ก็แล้วแต่มันเป็น มันเป็นความงมงายอ่ะ แล้วแต่คนจะเชื่อมัน คือมันเป็นเรื่องของความงมงายไง มันเป็นเรื่องของความงมงายอ่ะ ผู้หญิงบางคนดวงเขากินคู่จริงๆนะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยดวงอ่ะกินคู่จริงๆ แล้วผู้หญิงบางคนเนี่ยดวงส่งเสริมคู่ก็มี ก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดนานแล้วนะคะ ก็ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อันนี้ทาครีมไข่มุก